ยิง ad นี้สำไว้สำหรับคนรวย Facebook นี่ก็เป็นเว็บ 2.0 พวกเราเนี่ยคือขี้ข้าที่สร้าง Facebook ขึ้นมา เจ้าของ Facebook เจ้าของ Google ไม่เคยเขียนคอนเทนต์สักใบ
ไม่ทำ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กแม่งยังไม่เล่น Facebook เลยเฮียแม่งไปโพสต์ใน Twitter
พี่น็อตไม่กลัวนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าไม่ใช่จำนวนละ
พี่ไม่กลัวเพราะว่าพี่ทำถูกต้อง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆ
สวัสดีนะครับ ปกติพี่น็อตนี่จะไม่ไลฟ์กับใครนะครับวันนี้ชิลมาก
พอดีวันนี้เมื่อเช้าที่ถ่ายรายการกับอาจารย์เชียง แล้วก็อาจารย์เชียงกลับบ้านไปแล้วก็บอกเฮ้ยมึงไม่ไลฟ์กับกูซะหน่อยเหรอ
อุตส่าห์จะกลับบ้านแล้วเนี่ยมาคุยกับพี่น็อตดีกว่าเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์นะครับอยากรู้แนวคิดวิธีการพี่น็อตเขาคิดยังไงทำยังไงวันนี้
หน้าแดงคู่
君の虜になってしまえばきっと。
ยังไม่ได้กินนะไฟที่นี่มันสีแดง
ไม่เดี๋ยวยังไม่เพิ่ง บาร์เทนเนอร์นะ
ตัวบาร์นะตัวบาร์เรามันมีสีแดงนะฮะมันเลยแดงนะครับสนุกสนานแน่นอนครับ
แจกลอตเตอรี่ไหมเนี่ย
การตลาดที่ดีเราต้องไม่ทำโปรโมชั่น
ไม่ทำโปรโมชั่นนะ
โปรโมชั่นของเราคือคุณค่าที่มอบให้ลูกค้าลอตเตอรี่พี่ไม่เคยลดราคา
แพงกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ต่อให้ขายไม่หมดพี่ก็ไม่ลดราคาเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับลูกค้าจะมารอวันที่เราลดนั่นเลยทำให้พี่ไม่เคยลดราคาสินค้าเจ๊งก็เจ๊งพี่เคยขายลอตเตอรี่ไม่หมดเหลืออยู่ล้านกว่าใบเวลาเหลืออยู่2วันเป็นคนอื่นเขาจะต้องคิดแต่สำหรับพี่มึงไปซื้อเพิ่มอีก
ก็เลย
200,000 ใบ
ไปซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่มเข้ามาอีก 200,000 ใบเพื่อเอา 200,000 ใบซึ่งเป็นเลขสวยไปบูสต์ช่วยให้เลขไม่สวยออกเราบอกเรามีทุกเลขนะ
ครับ
ลูกค้าเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเข้ามาร้านเราเสร็จแล้วเขาหยิบสินค้าอื่นติดมือด้วยหยิบไอ้เลขไม่สวยติดมือไปด้วยสรุปวันสุดท้ายไม่มีของขายไปหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการมาเพิ่ม
พี่ไม่ยิง ad สักบาทเลยครับ
ไม่ยิงนะยิงไม่เป็น
พี่น็อตบอกอยากยิง ad สอนหน่อยพอไปสอนพี่น็อตไม่ทำเลยพี่ทำตลาดไงครับ
Content is King พี่เกิดมาในยุคที่เราทำ SEO กันเนาะเพราะฉะนั้น SEO เนี่ยมันจะมี off page กับ on page สิ่งที่พี่เชื่อมั่นที่สุดไม่ใช่ลิงก์พี่เชื่อ on page เพราะฉะนั้นเวลาพี่เขียนบทความพี่จะเขียนบทความยาวแล้วก็ความที่มี keyword เยอะๆมันก็เลยกลายเป็นการทำคอนเทนต์ให้ตรงใจลูกค้า
คือตอนนั้นยากไหมครับ
พี่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยก็ไม่ยากนะ
โคตรขิงเลย
ไม่งั้นพี่ไม่สามารถเปิด SEO สมุทรปราการแล้วก็มีลูกศิษย์มาเรียนกับพี่เป็นพันคนได้หรอกการยิง ad มันมีมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะพี่เข้ามาจังหวะพอดีที่การยิง ad มันยิงไม่ได้มั่งแพงมั่งกดเยอะบ้างเราต้องเลยหาทางที่มันยากกว่าพี่มีความเชื่อว่าวิธีการที่ยากมันมักจะดีกว่าวิธีการที่ง่ายเสมอเพราะทุกคนมุ่งแต่ไปทำเรื่องง่ายๆหมดเพราะฉะนั้นเรื่องยากเลยเป็น niche market พี่กล้าพูดเลยว่า 90% ใน Facebook ยิง ad แข่งกันมีใครมาทำออร์แกนิกแข่งกับผมบ้างพวกคุณไปเชือดกันในสนามยิง
ใคร
ad แล้วก็มาสอนกันมาปรึกษากันใครสบายกว่ากันคิดดีๆ
พี่น็อตบอกว่าคนที่ติดตามออร์แกนิกเนี่ยคือลูกค้าตัวจริง
ใช่พี่เชื่อมั่นในลูกค้าพี่เชื่อมั่นในความต้องการการตลาดคืออะไร
ต้องให้ลูกค้ารับรู้ในสิ่งที่เราต้องการ
ผิดครับ
ยังไงครับ
เห็นแก่ตัวชิบหาย
โอ้ยโอ้
คือการ
หมดแก้วครับ
การตลาดคือการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ แล้วหาสินค้าและบริการมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์
ผมรู้จักประมาณพี่น็อตประมาณปีครึ่งพี่น็อตยังไม่มีผู้ติดตามเลย friend นะ friend ของพี่น็อตประมาณ 3,000 แล้วผู้ติดตามที่แบบผู้ติดตามตอนเนี้ยเหมือนประมาณ 200,000 กว่าขายครั้งแรกกี่พันใบนะครับ
ซื้อมา 5,000 ขายได้ 2,000 เจ๊งไป
ซื้อมา
3,000
เจ๊งไป 3,000
200,000 กว่าบาทเป็นเงินถูก 80,000 สรุปงวดนั้นเจ๊งไป 200,000
พี่น็อตไปงานอีคอมชนคนก็ยังงงๆคือทำอะไรอ่ะคือแบบผมก็ยังงงๆนะ
ทุกคนในงานคือตัวใหญ่หมดนี่กูไปคุยเรื่องที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเหมือนพี่ไปเป็นเว็บพนันอยู่ในนั้น
จริงพี่ทำไงให้คนรู้จักได้มากขึ้นขนาดนี้ครับ
พี่ก็แค่นำเสนอสิ่งที่ลูกค้าต้องการการตลาดของพี่จะเป็น3เฟสเฟสแรกคือการแนะนำตัว
ผมคือไอรอนแมน
มันไม่ใช่การพนันมันคือลอตเตอรี่ที่กระดาษเปลี่ยนขึ้นมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเมื่อเราแนะนำตัวเรียบร้อยเราก็นำเสนอข้อดีเฟสที่2โอนไวจ่ายเต็มให้ information นี่ก็คือการตลาดการตลาดคือ information ความเชื่อสำคัญกว่าความจริงหลังจากที่เราแนะนำตัวแล้วทีนี้เราต้องทำให้เขาเชื่อแล้วว่าเราถูกกฎหมาย ว่าเรามี value ว่าเราสร้างประโยชน์ให้ลูกค้าเว็บพี่ซื้อง่ายเว็บพี่เวลาถูกจ่ายเต็มเราคุยเรื่องเดียวคือเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับเราเริ่มสื่อออกทางด้านนั้นพี่ไม่เคยบอกว่าของพี่ดีนะแต่พี่ทำให้ลูกค้าเห็นว่าลูกค้าได้รับอะไรเราใช้
ครับ ครับ
customer centric ลูกค้าอยากได้อะไรเราเสิร์ฟตอนนี้อยู่ในเฟสที่3สร้าง loyalty ตอนนี้ลูกค้ารู้จักเราแล้วลูกค้ารู้ข้อดีของเราแล้วสุดท้ายลูกค้าต้องเลือกเราเท่านั้นพี่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งครับพี่เป็นเบอร์เดียวลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัสมันไม่มีอะไรมาแทนในใจลูกค้าได้หรอกถ้าลูกค้ารักแล้ว
รักกู หลงกู
ตอนเพิ่งเริ่มทำกองสลากเนี่ยตอนนั้นน่ะคือผมอยู่กับพี่น็อตเลยนะอยู่ตอนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นเลยมีปัญหาเยอะมากอันดับแรกแน่นอน
ครับ ครับ
ไม่มีใครเชื่อใจแน่นอนพี่ใช้อะไรทำให้ลูกค้าเริ่มเชื่อ
ใช้ลูกค้าครับพี่ใช้แรงงานลูกค้าครับตอนนี้ลูกค้าพี่มี 2,890,000 คนพี่ไม่แนะนำตัวกับลูกค้า 2,800,000 คนแน่ๆพี่ต้องการลูกค้าเล็กๆให้เขาเชื่อเราในที่นี้แค่10,000 20,000 คนทำความรู้จักกับลูกค้าเหล่านี้ลูกค้าเก่านี่แหละคุยกับเขาในเรื่องเดิมๆลูกค้าจะมีคำถามพี่ก็ตอบเขาทุกวัน
โอเค ตอบเอง
ตอบเองตอบ 20 ชั่วโมง
มีตอนนั้นมีแอดมินไหม
มีแต่แอดมินก็ไม่เท่าเราเมื่อสินค้ามันเป็นความเชื่อใจลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่6
ใช่
ล้านนะไม่ใช่ใบละ80คนซื้อหวังถูกทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อใครนอกจากเราเราก็นั่งคุยคุยแม่งทุกวันคุยแม่งทุกวันจนมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเชื่อพอเขาเชื่อเราก็เสิร์ฟสิทธิประโยชน์ให้เขาคนไทยขี้โม้
บอกต่อ
คนหมื่นคนเป็นเซลล์ให้พี่พี่ไม่ต้องมีตัวแทนลูกค้า 10,000 คนช่วยพี่ขายณวันนี้พี่มีเซลล์2 ล้านคนรักเขาให้มากที่สุด
รักเขาตอบ
ทำให้เขาเชื่ออย่าไปโกหกเขาอย่าไปตอแหลเขาคุยกับเขาตรงไปตรงมาเวลาเขาได้รับการบริการดีๆทุกคนในโลกอยากบอกต่อเซียงอยากซื้อรถใช่ไหมนี่เจ้านี้บริการดี
ทำให้เขา ได้รางวัล อืมเชื่อ
อยากมีบุญคุณกับเซียงอยากให้เซียงเห็นว่าพี่มีค่านั่นคือธรรมชาติของพฤติกรรมมนุษย์แล้วพี่ก็ดูแลลูกค้าเก่าให้ดีที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดของการตลาดคือลูกค้าเก่าคุณหาลูกค้าเก่งขนาดไหนถ้าคุณไม่รักษาลูกค้าเก่าไว้คุณก็ไม่โต
ตอนนี้ลูกค้ากี่รายนะครับ
2,904,000 คนนะวันนี้ลูกค้าสมัคร 14,000 คน
พี่ก็
ถามว่าพี่สามารถไปหาลูกค้าเยอะขนาดนี้ได้ไหม ไม่สามารถครับลูกค้าหาลูกค้าให้เรา
แทบจะไม่ต้องโปรโมทอะไรเลยตอนนี้คืออย่างผมถูกหวยอ่ะมาถึงโพสต์ก่อนเลย
โดยไม่ได้คิดถึงพี่ด้วยซ้ำ
ไม่ได้คิดถึงเรื่องไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินโอนเข้ามาปั๊บแคปปุ๊บโพสต์เลย
รู้สึกดีที่ถูกหนึ่ง
อืม
รู้สึกดีที่ได้รับเต็มเราให้คุณค่าให้ value เขาสมมุติว่าเซียงมี product ชนิดหนึ่งนี่คุณออฟมารุชาอยู่กับเราสิ่งที่เขาให้กับลูกค้าคือชารสชาติดีในราคา19 บาทมันเกิดการบอกต่อเกิดการแชร์
อืม
แล้วทำให้เขามีพันสาขาเขาโพสต์ครั้งแรกแค่รูปแก้วสวยๆแพงๆแต่แม่ง19 บาทเว้ยแค่ให้ความรู้สึกที่มันหรูหราในราคาจับต้องได้ก็มีคนที่ยินดีที่จะบอกต่อและชานมไข่มุกต้นทุนแม่ง10 กว่าบาทแล้วขายกันแก้วหนึ่ง 80-90 บาทถามว่าออฟมันขายได้ไหมขายได้แต่มันยอมทิ้งกำไรตรงนั้น
อืม
เพื่อสร้าง value อันนี้ไม่ใช่การตัดราคานะเฮ้ย
แบตหมด
แบตหมด
<laughs> เกมนะ
ไลฟ์ตัดไหมเนี่ย ใครเป็นคนคิดเนี่ยมึงคิดว่าไฟแค่18 วัตต์มันพอสำหรับโน้ตบุ๊กเหรอ
<laughs>
อย่าหาทำนะเอา power bank มาต่อโน้ตบุ๊กเนี่ย
อุปกรณ์ต้องพร้อมทุกอย่างต้องสุดแบตหมด
แบตหมดแบตหมด
พี่ไม่ได้ทำกองสลากอย่างเดียวนะพี่ทำ production ด้วย
พี่ไม่ได้ทำกองสลากพี่มีบริษัทแรกก็คือ Seven Day Success เป็นบริษัทที่ดูแล ทางด้านการตลาดออนไลน์บริษัทที่2คือบริษัท Seven Solution Seven Solution คือบริษัท software house เขียนแอปพลิเคชันเขียนซอฟต์แวร์เขียนทุกสิ่งทุกอย่างบริษัทที่3คือ Room Number 7 ที่ทำ Production House ถ่ายรายการทุกสิ่งทุกอย่างไอ้3บริษัทเนี่ยจับมือกันเพื่อทำลอตเตอรี่ออนไลน์บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ขึ้นมาก็เกิดเป็น product ชิ้นแรกคือกองสลากแล้วในอนาคตมันจะเกิดสามารถเกิด product ชิ้นต่อไปได้แต่ที่พี่กระจายเป็น ecosystem แบบนี้เมื่อวันใดวันหนึ่งที่พี่อยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างพี่สามารถ agile ได้
กองสลากเนี่ยเป็นแค่สินค้าหนึ่ง
ใช่
อนาคตพี่อาจจะมี อย่างอื่นเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถมากระจายได้
ใช่ครับ ใช่ครับเรามีพ่อครัวอยู่
มีครอบครัว
3 คน
ที่มองการตลาดออนไลน์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
พี่ยังไปได้อีกไกลเพราะว่าคนไทยไม่มีใครเก่งเลยไม่มีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อเลย เห็นมีแต่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยังไม่เห็นมีนักการตลาดออนไลน์สักคนทุกคนเนี่ยอยากได้แต่ how to รำคาญ
อืม <laughs>
ทุกคนอยากได้แต่ road map แต่ไม่เคยมีใครสนใจเลยว่าคิดยังไงถึงจะได้เงินยิง
อืม
ad เป็นวิธีหนึ่งของการตลาดแต่ไม่ใช่การตลาดยิง ad คือการตลาดที่มักง่ายที่สุดคิดเหี้ยอะไรไม่ออกก็ยิง ad คิดเหี้ยอะไรไม่ออกก็ยิง ad ไอ้ออฟโดนหลายทีแล้ว
ภาพจำยังชัดเจน
มึงไม่เคยคิดถึงหัวใจลูกค้ามึงไม่เคยไปควานหาว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนสนใจแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ขับรถผ่านตรงเนี้ยติดป้ายแม่งหน่อยยิง ad มีไว้สำหรับคนรวยมีไว้สำหรับเจ้าของแบรนด์ใหญ่ๆโฆษณามีไว้สำหรับแบรนด์ใหญ่ๆสมัยก่อนมึงเอาอะไรก็ได้ที่มันเห็นคอมเมนต์มาให้กูสักเรื่องหนึ่ง keyword Google เท่านั้นโอเคคุณรู้ไหมที่ผมมีทุกวันนี้เนี่ยเพราะ keyword เมื่อก่อนเวลาเราทำการตลาดเราอยากจะขายสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไป search ว่าลูกค้าต้องการอะไรเราต้องไปไฟล์หาความต้องการของลูกค้าให้ได้คนที่ทำการตลาดยุคแรกๆเนี่ยต้องหา keyword เขาอยากซื้อรถเบนซ์ถ้าเขา search ว่าเบนซ์ไม่ใช่ลูกค้ากูถ้าเขา search ว่าเบนซ์ E 200เริ่มเป็นลูกค้าแล้วเบนซ์ E 200ปี2022มือ2ราคานั่นแหละเขาจะซื้ออันนี้คือความต้องการของลูกค้าที่คุณจะต้องหาให้เจอซึ่งมันโกหกกันไม่ได้
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
พี่มองว่าคนยิง ad ตอนนี้ก็คือแบบ
มาง่าย
แล้วควรจะต้องทำไง
แล้วก็มาโอดควรมาข้ามควรโอ้ย ad แพง ad นู่นมึงก็รู้อยู่ปัญหามันอยู่ที่ ad เมื่อ ad มันแพงก็เลิกยิงแม่งซะสร้างประโยชน์ให้ลูกค้าคิดถึงลูกค้าอย่าไปคิดถึงเจ้าของ Facebook กลัวไม่ได้ตังค์นี่ไงตอนนี้เริ่มไปคิดถึงเจ้าของ TikTok แล้วกลัว TikTok จนไปยิง ad ใน TikTok กันต่อ
ตอนนี้เลยถ้าแบบไม่อยากยิง ad ละพี่แนะนำไงดีครับ
ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนลูกค้าเราคือใครขั้นตอนที่2ลูกค้าเราอยู่ที่ไหนสำหรับพี่กลุ่ม Facebook มีประโยชน์มากๆทุกวันนี้พี่มีกลุ่ม Facebook ที่เป็นกลุ่มหวย
ครับ
เยอะอยู่ในมือเยอะวิ่งซื้อเลย
โอ้โห
พี่หมดค่ากลุ่ม Facebook เป็น10 ล้าน ลูกค้าหมู่บ้านนี้ลูกค้ากูทั้งหมู่บ้านกูซื้อหมู่บ้านดิแล้วเวลากูจะแปะโฆษณาก็แปะของเราคนเดียวห้ามเจ้าอื่นมาแปะถ้าหาซื้อไม่ได้สร้างเลยครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือทางการตลาดเยอะแยะกลุ่มนี่คุณไม่ต้องสร้างคอนเทนต์เองนะมันคือเว็บ 2.0 เว็บ 2.0 คือเว็บที่มีคนสร้างคอนเทนต์ให้ Facebook นี่ก็เป็นเว็บ 2.0 พวกเราเนี่ยคือขี้ข้าที่สร้าง Facebook ขึ้นมาเจ้าของ Facebook เจ้าของ Google ไม่เคยเขียนคอนเทนต์สักใบมาร์คซักเกอร์เบิร์กแม่งยังไม่เล่น
ไม่ทำ
Facebook เลยเฮียแม่งไปโพสใน Twitter เขามี community ให้เราเราก็แค่เข้าไปใช้มอง Facebook เป็นเครื่องมือทางการตลาดสมมุติว่าคุณทำกลุ่มแก้วน้ำขึ้นมาก็จะมีคนเอาแก้วอันนู้นมาอวดแก้วอันนี้มาอวดสุดท้ายคุณอาจจะได้ลูกค้าแล้วก็ product ใหม่จากในกลุ่มนั้นก็ได้แก้วใบนี้ราคา 2,900 นะเราอาจจะขายแค่แก้วกะโหลกกะลาแต่เราสร้าง community ขึ้นมาสุดท้ายเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้แก้วแบบนี้แม่งมี demand ว่ะแล้วเราก็ไปผลิตหรือไปหามาขายก็ได้
อันนี้พี่ขายด้วยเหรอ
ไม่ขายไม่ขาย
อ๋อตอนนี้นี่พี่มองของพี่เนี่ยพี่จะมองไปยังไงต่อครับตอนนี้คือแบบมันมีศึกใหญ่ที่เข้ามาแล้วราคาก็ถูกกว่า
เขาเอาราคามาสู้เรา value สู้ตัวเรามีคุณค่ามากกว่าราคา
โดนอีก
เราสามารถทำให้ลูกค้ามองข้ามราคามาหาเราได้ลูกค้าเห็นของของพี่มีราคามากกว่า100 บาทและเขายินดีที่จะซื้อต่ำกว่า100แต่เขามองว่า80 บาทแพงชิบหาย
คู่แข่งเจ้าใหญ่อะราคาแม่งต่ำกว่าแต่พี่น็อตก็ยังขายได้อะโดยที่แบบ
ขายดีกว่าเขา
ขายดีกว่าเขาด้วย
ไม่ได้อยู่ในสายตามีแต่อำนาจความสามารถไม่มี
ยังอยู่ใช่ไหมเพจผมเนี่ย
ถ้าจะไปกูไปก่อน
อุ้ยพี่นอทไม่กลัวนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าไม่ใช่ตำรวจละ
พี่ไม่กลัวเพราะว่าพี่ทำถูกต้องพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดตำรวจมา2 ทีทำอะไรพี่ได้ไหมล่ะเรามั่นคงเราซื่อตรงกับลูกค้าเราไม่ขายหวยทิพย์ไม่ขายหวยวนเราแค่คนเดินแผงขายเพียงแต่แผงก็อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตความถูกต้องคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด
เคยถามเป้าหมายนะหลังจากนี้เป้าหมายพี่นี่ต้องการไงครับ
หลังจากนี้เป้าหมายพี่ไม่มีอะไรให้เป็นเป้าหมายอีกแล้วอยากทำอะไรให้ประเทศนี้บ้างเมื่อก่อนพี่อยากรวยเพื่อตัวเองแต่พอพี่มีตังค์แล้วเนี่ยสิ่งที่พี่ทำได้คือมึงเรียบรวยเสร็จแล้วเวลามึงช่วยเหลือหรือแบ่งปันคนอื่นมึงจะไม่เดือดร้อนที่พี่ได้ช่วยเหลือใครก็ได้ง่ายๆเพราะว่ากูมีตังค์
มันเกิด
สมมุติว่าเราตั้งเป้าเพจ1 ล้านไลค์มึงทำ900,000ไม่สำเร็จนะมึงยังกระจอกอยู่นะแต่ถ้ามันตั้งเป้าบอกว่า5 ล้านไลค์ใน1 ปีแล้วแม่งทำไป
4.9 ล้าน
4.9 ล้านมันก็กระจอกเหมือนกันแต่กระจอกที่แม่งเลยล้านมาเยอะเลยวิธีการตั้งเป้าหมายต้องตั้งเป้าหมายที่เกือบจะเอื้อมถึงมึงต้องทำสุดตัวเหมือนกันหมดเงินเดือนเท่าไหร่
ตอนเริ่มต้นล่ะ 20,000
20,000แล้วตอนที่อยากได้ตอนแรกอยากได้เป็นผู้จัดการเท่าไหร่
อยากเจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเดียว
ตอนนั้นหวังเงินเท่าไหร่
รู้เดือนละแสนก็บุญแล้ว
แล้วมึงเหนื่อยเต็มที่เหนื่อยสุดๆเลยไม่กว่าจะได้100,000
โอ้เหนื่อยสุดมาก
แล้วตอนนี้มึงจะไปล้านหนึ่งก็เหนื่อยสุดเหมือนกันไป3 ล้านก็เหนื่อยสุดเหมือนกัน
ใช่
จะแสนหรือจะล้านจะ10 ล้านจะพันล้านแม่งก็เหนื่อยเท่ากันตอนเมื่อปี54ที่พี่โพสต์เฟอร์รารี่เนี่ยพี่จะตั้งเขาเรียกอะไร status ใน Facebook ของพี่ว่า billionaire
54ทำอะไรอยู่อะ
54ทำการตลาดออนไลน์โง่ๆ
ทำอะไรบ้าง
เริ่มทำอเมซอน
เริ่มทำอะไร
ยังไม่มีอะไรเลยแค่คิดว่าทางนี้แหละจะทำให้กูรวยโพสต์รถเฟอร์รารี่ก่อน แล้วก็โพสต์ billionaire คือพันล้าน
ทำไมไม่เอา100 ล้านก่อน
เล็กไปกระจอก
โอ้โห
แล้วบอกเลยนะอีกไม่กี่เดือนพี่จะมีเงินในบัญชีพันล้านลูกแม่ค้าขายกล้วยแขกบ้านไม่มีส้วมโดนครูล้อว่าไอ้ขี้ในป่ากำลังจะมีพันล้านเพราะโพสต์โง่ๆบน Facebook แล้วก็เพลงของ Travis Scott มั้ง I'm the billionaire so fucking bad แล้วก็บอกว่าจะเปลี่ยนเมืองนอนทุกครั้งแล้วก็จะมี I see my name is shining light ตอนนี้ชื่อพี่คนรู้จักทั่วกูทำได้หมดเลยเมื่อก่อนพี่ฟังเพลงรอยยิ้มนักสู้ผู้ชนะแสงสุดท้าย
โอ้โห
Billionaire กูไม่เคยฟังเพลงคุยอะไรที่มันท้อแท้เลย
ผมฟัง โอ้ยผมฟังเพลงอกหักอย่างเดียว
มึงตอนนั้นกูหมดตัวเพราะหี
สวัสดีครับ
โอ้ย ใจเย็นๆ
สุดๆพอเราได้เงินมาในระดับหนึ่งเราก็หลงระเริงเงินที่มีแทนที่จะไปลงกับกิจการก็เอาไปเที่ยวไปกินเหล้าบริษัทไม่ดูแลลูกน้องไม่ดูแลดูแลแต่เด็กเรามึงคิดว่าจะเจริญทำเสร็จแล้วก็สำนึกก็เริ่มทำงานใหม่เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวความผิดพลาดมนุษย์ทุกคนต้องล้มคนเราถ้าล้มแล้วไม่เรียนรู้เหี้ยอะไรจากการล้มนั่นเลยอย่าเป็นลูกมึงเป็นผักเป็นหมาเนี่ย
กลับมา
เกิดมานอนแล้วก็ตายไป
ผมฟัง The Growth แล้ว อ๋อมีสปอนเซอร์กองสลากด้วยเหรอฝากพี่น็อตแชร์พื้นที่โฆษณาลงหน่อย
อ๋อการเลือกพื้นที่โฆษณาว่าพี่จะเลือก partner คนไหนใช่ไหมครับ
อืม
ย้อนกลับไงลูกค้าเราอยู่ตรงไหน The Ghost คือ community คนฟังเรื่องผีที่มากที่สุดคนฟังเรื่องผีก็คนซื้อหวยนั่นแหละ
ครับ
พี่บอกลูกน้องไปเอามาให้ได้มึงติดต่อมาให้ได้
จะซื้อเลยไหม
นะ ขายไหมพี่แจ๊ค ทำอะไรคุณต้องรู้จักลูกค้าก่อนถ้าไม่รู้จักลูกค้าอย่าทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขายโฆษณาเหรอ มึงเป็นคนซื้อโฆษณามึงไม่ใช่คนขายโฆษณา
โอ้โห อ๋อมี
มีกลุ่มเพื่อช่วยเหลือลูกค้าให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ give แล้วค่อย take
อืม
อย่าไป take จากลูกค้ามีคนถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนกองสลาก
อืม
.com เป็นกองสลากพลัสไปพี่เสียดายคนติดตามกูไม่ได้ขาย80เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ต้องการ80ไม่ใช่ลูกค้ากูก็เปิดไปแล้วก็สร้าง value ให้มันมากพอถ้าลูกค้าเก่าเขารักเราเราปิดเดี๋ยวเขาก็ตามหาเราอยู่ดีทั้งหมดทั้งมวลมันคือการเริ่มสร้าง value ให้มากพอก่อนที่พี่จะทำลอตเตอรี่ออนไลน์พี่รู้แล้วว่าตลาดนี้มูลค่า 240,000 ล้านพี่รู้แล้วว่ามีคนซื้อหวยงวดละ100 ล้านใบความคิดพี่คือกูขอแค่ 1% กูจะไม่ได้เลยเหรอวะในฐานะนักการตลาดกูจะไม่ได้เลยว่า 1% มีคนต้องการซื้อพี่ก็แค่ไปหาสินค้า
ประมาณช่วงไหนที่พี่คิดได้ว่าแบบกองสลากควร
เดือนธันวาคมปี 63 ครับ
พี่คิดอะไรตอนนั้นทำอะไรกันอยู่
เมาตีสี่ นั่งกันอยู่3คนมีพี่หมีแล้วมีอุ้มเป็นเลขา
อ่า อ่า
แล้วก็พี่ด่าอุ้มร้องไห้ทั้งคืนเป็นตาบวมๆนี่แหละมันบอกพี่น็อตคะเดี๋ยวนี้เขาขายลอตเตอรี่ออนไลน์แล้วนะก็เนี่ยเวลาหนูซื้อเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้หนูพี่ก็หันไปหาหมี ทำไมเราไม่ทำแพลตฟอร์มเป็นเรื่องเป็นราวว่าทำไมต้องมานั่งส่งกันผ่านไลน์อย่างนี้วะนั่งคุยกับหมี7 โมงเช้าบ่าย 2ลูกน้องอีกคนไอ้ต้อมพี่น็อตราคาตลาดตอนนี้82พี่อยากขายไหมครับเย็นนั้น6 โมงเย็นหาโดเมนแล้วได้กองสลาก .com มาขึ้น
กองสลาก .com นี่ keyword กี่บาท
ซื้อมา400
โอ้โห โคตรเจ็บ
เสร็จแล้วก็ไป หาเทพช่วยผมหน่อย
อืม
มันไม่ผิดกฎหมายนะนู่นนี่นั่นใช้เวลา20วันในการเขียนโค้ดวันที่27ธันวาคมเปิดเลยซื้อลอตเตอรี่มา 5,000 ใบหวยออกวันที่30ใครจะซื้อวะ
อืมจริง
จะขายว่า3วัน
พี่ขายใครตอนนั้น
ไม่รู้กูจะเปิด
ไม่รู้ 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 ไม่รู้
ทำไมทำก็ไม่รู้
ไม่มีคำถามเลยมีแต่คนชมน่ะ
โทรมา on call มา on call มา
คอมา
ช่วงโทรมาให้เชือด
เดินบอดี้ดูเบอร์
มาแล้ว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 สวัสดีครับ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ออฟครับพี่
โอ้คนเดิม
โอ้ ครับ
พอผมได้มาเริ่มทำแบบเรื่องตัวตนอย่างทำกลุ่มเนี้ยครับเอ้ยตอนเราทำอ่ะมันมีคนเข้ามาว่ะพี่แต่ว่าไม่ได้เงินมันควรจะทำยังไงพี่
คำถามของออฟก็คือเงินมันช้าก็มึงเอาไปเทียบกับยิง ad อ่ะมันคนละเรื่องกันเหมือนกับถามว่าทำไม BMW 1000 cc ถึงชนะ Ferrari ได้ก็ Ferrari มันหนัก4ตันแต่ BMW มันหนัก400โลแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วความเร็วปลายใครจะชนะมันก็ต้อง Ferrari ธรรมชาติของแต่ละเรื่องไม่เท่ากันแต่สุดท้ายแล้วถ้าช่องทางใหม่มันทำเงินแล้วมึงยังยิง ad ได้อยู่มึงจะทิ้งทำไมก็อย่างที่พี่บอกการยิง ad คือการตลาดที่มักง่ายมันมาไวมันจบไวแต่การตลาดออร์แกนิกมันอยู่ยาวๆถ้าเป็นทั้งสองทางไม่จำเป็นต้องเลือกก็ทำแม่งทั้งสองอย่างคนเรามันมักง่ายได้เว้ยทุกวันนี้พี่ถอดกางเกงในยังเป็นเลข8เลย
อืม
อาจารย์เชียงลิ้นพันแล้วนะสวัสดีครับคุณอะไรครับ
ผมชื่อตีครับพี่ผมอยากโทรมาแชร์การ marketing ออนไลน์ยุคก่อน keyword อีกนะครับพี่เมลลูกโซ่อะพี่
เมลลูกโซ่
สมัยก่อนผมขายเสื้อยืดผ่านเว็บไซต์เนี่ยแหละครับเอาอีเมลจากกลุ่มเมลลูกโซ่เนี่ยแหละครับมาทำ marketing ออนไลน์
ครับผม เดี๋ยวผมย้อนความไปก่อนสำหรับคนที่เกิดไม่ทันนะฮะ
อืม
สมัยก่อนที่ยังไม่มี Facebook ยังไม่มีไฮไฟยังไม่มีใดๆเว็บบอร์ดก็ไม่มีจะต้องมีกลุ่มเมลที่เขาส่ง
ใช่ครับ
forward ต่อกันไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
อ่าเป็น
ซึ่งสำหรับพี่เอาไว้ดูรูปโป๊อย่างเดียว
เมล
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีเนี้ยมันก็จะไปถึงลูกค้าที่ใช้ Outlook ตามบริษัทต่างๆ
ช่วงนั้นก็ได้ลูกค้าเป็นกอบเป็นกำเลยครับแล้ว SEO ก็มาเกิดอีกช่วงหนึ่งฮะก็คือ Google
SEO ไม่ได้เกิดจาก Google SEO เกิดครั้งแรกใน Yahoo ถ้าผมอยากจะทำการตลาดใน Yahoo แล้วผมอยากจะขายสินค้าได้ผมจะจดโดเมนขึ้นต้นด้วย A เพราะแม่ง Search Engine ด้วยการนำตัวอักษรเรียงไว้
ครับ ครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มทำ SEO แล้วครับก็ทำให้เว็บของผมขึ้นอันดับหนึ่งของ Google ตลอดเลยฮะ
โอ้โห
ครับ
เกี่ยวกับเสื้อยืดหลังจากนั้นไอ้กลุ่มอีเมลนี้ผมยังอยู่นะครับแล้วก็แยกออกมาว่ากลุ่มนี้กลุ่มนักศึกษา
ไม่ธรรมดา
โอ้ป่านนี้ไม่ใช่นักศึกษาแล้วครับป่านนี้น่าจะเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วครับ
นักเรียน หลังจากนั้นก็ Facebook ก็เข้ามานะครับพี่ผมก็เอาอีเมลกลุ่มพวกนี้แหละค่อย add เข้าไปเป็น friend วันหนึ่งประมาณ 1,000 บางทีก็500บางที 1,000 ทุกคนเห็นว่าเป็น friend of friend friend of friend อย่างนี้ มันก็รับ add เราก็มี account Facebook หลายๆอันเราก็ใช้วิธีเหมือนเดิมครับ SEO เหมือนเดิมครับก็คือมีลิงก์มีแฮชแท็กเกี่ยวกับสินค้าของเราเพื่อที่จะให้คนมาเข้ามาที่ร้านค้าของเราก็คือ www ของเราครับพี่หลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรละ
และตอนนี้ใช้การตลาดแบบไหนอยู่ครับ
พึ่งของสีส้มกับสีลาซาด้าครับพี่
ยังใช้แพลตฟอร์มคนอื่นอยู่ถือว่าเป็นเล่าเนาะ
เราประสบการณ์
เล่าว่าเมื่อก่อนเขาทำการตลาดยังไง
อีเมล
ครับผมขอบคุณมากครับคุณตีครับเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แล้วอาจารย์เชียงคอตกแล้วนะ
อ๋อ อ่า คอ คอตกเมาส์ครับ
มาอีกสาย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 
มา ใช่ฮะ
อ๋อครับ
คุณอะไรครับ
ผมโอครับ
คุณโออยากสอบถามอยากคุยเรื่องอะไรครับ
คือแบบ
แบบ ยังไงดีแบบ ถามว่า
อยากคุยเฉยๆ
คืออยากคุยกับ CEO นอตแต่โทรติดไงผมก็เลยงง
อ๋อ ครับโอเคโอเคครับโอเค
อยากคุยเฉยๆ FC
ไม่น่าเชื่อว่าจะโทรติดไง
แต่ถ้าผมโทรไปจะตื่นเต้นกว่านี้นะ
ได้
ยินดีครับยินดีครับ
ได้ได้
ใช่ผมซื้ออยู่ผมเลยตื่นเต้น
โห ดูตื่นเต้นอยู่
มาส่งที่หนองแขมได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยววันที่16ผมโทรหาครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสมควรแก่เวลาแล้วแหละ
สมควรแก่เวลาละคิดว่าหลายๆคนคงได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของคอนเทนต์เป็นหลัก Facebook ก็ไม่ได้ยากหรอกแต่
แต่ไม่มีใครทำ
ไม่มีคนทำทำไมพี่น็อตถึงขายได้มัน
เพราะกูเก่ง พอพี่สนใจลูกค้า
รักลูกค้า
ย้อนกลับไปศึกษาเรื่องการตลาดครับย้อนกลับไปศึกษาลูกค้าของคุณแล้วคุณจะประสบความสำเร็จทางการตลาด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับจบดื้อๆเลย